หกสิบเจ็ด ปีนะ ไอแห้งเนาะ หายใจเหนื่อยมา สอง เดือนแล้ว เป็นรอยจ้ำเลือดง่ายด้วย breathing ง่าย underlying เป็นอะไร ซี โอ พี ดี ดี เอ็ม type ทู สูบบุหรี่มา หนึ่ง แพ็คมา สามสิบห้า ปี เลิกมา สาม ปี ปกติ โอ้ บี พี สูงมากเลย มีตรวจร่างกายมีหน้ากลมไขมันหนา ฟังเสียงปอดเบาลงทั่วๆ chest X-ray ตามภาพ ถามว่าสาเหตุของการที่เกิดขึ้นนี้คืออะไร อืม ฟิล์มตัวนี้เป็นยังไง ฟิล์มเป็นฟิล์มอะไรเนี่ย ฟิล์มเอ็กซเรย์เป็นไง เป็น พี เอ ใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่มีอะไร scapula มาบังถูกไหม เป็น upright หรือ supine ล่ะ ถ้านั่งหรือถ้านอน supine น่าจะเป็น supine เพราะอะไร ไม่เห็น ไม่เห็นตรงเนี้ย free air ใน stomach เนาะ ก็น่าจะเป็นท่านอน ถูกไหม เออ แล้วนี้ ฟิล์มเป็นแบบนี้ มีก้อน something ก้อน something มาดูที่ choice มีแต่ ซี เอ ซี เอ ซี เอ ทั้งหมดทั้งนั้นเลย ก็น่าจะเป็นก้อน ซี เอ ที่ปอด แล้วทำให้มีอาการดังต่อไปนี้ ดังโจทย์ถูกไหม นึกถึงอะไร การแบบนี้นะ หน้ากลม หน้าจันแรม แก้มอ้อยเชื่อม เอื้อมไม่ไหวนะ เอื้อมไม่ไหวยายมีหนวด ถูกไหม ปวดกระดูก เอื้อมไม่ไหว ยายมีหนวด ปวดกระดูก ลูกทะเลเท่เหมือนควาย หน้าท้องหมอง skin ถูกไหม ก็เป็นอาการของ Cushing syndrome ที่เราท่องกัน หน้าจันแรมพวกอะไร moon face หน้ากลมเนาะ เออ หน้าจันแรม แก้มอ้อยเชื่อม เอื้อมไม่ไหว ก็พวก proximal muscle weakness ถูกไหม เออ เอื้อมไม่ไหว ปวดกระดูก พวกนี้ osteoporosis ด้วย ปวดกระดูก ลูกทะเล hypernat hypernatremia hypernat ดูได้จากอะไร ความดันสูงขนาดนี้ ใช่ไหม เป็นเอฟเฟกต์อ่าทำให้ vascular resistance เพิ่มมากขึ้น บี พี สูงขึ้น นี่ hypernat ใช่ไหม เท่เหมือนควาย <laughs> ไม่ใช่ เท่เหมือนควาย มันจะมี hump อยู่บริเวณหลังคอ นะ ลายหน้าท้องก็พวก striae ใช่ไหม แล้วก็บุยง่าย เป็นบุยจ้ำเลือดง่ายใช่ไหม อืมงั้นจากฮอร์โมนอะไร Cushing syndrome เกิดจากอะไร เอ ซี ที เอช มันเพิ่มมากขึ้นถูกไหมคะ เออ เราก็มาดูกันว่า เออ ซี เอ ตัวไหนที่ทำ เอ ซี ที เอช เพิ่มมากขึ้น ข้อไหน ก็ตอบอะไร จะเป็น small cell ซี เอ ถูกไหมนอกจาก เอ ซี ที เอช เพิ่มมากขึ้นอ่ะ มันยังมี เอ ดี เอช เพิ่มด้วยนะ ถูกไหม อืม แล้ว adenocarcinoma of lung ล่ะ lung อะไร adenocarcinoma เนี่ย เป็น ซี เอ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ non มัน มันเป็น non smoking เนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ป่วยที่มีประวัติ smoking ดังนั้นจะนึกถึงข้อนี้น้อยลง ถูกไหมคะ เออ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเอ่อ paraneoplastic syndrome ทั้งหลายเนาะแล้วก็ส่วนต่อไป squamous cell ซี เอ ถ้าเป็น squamous cell ซี เอ มันหลั่งอะไร ฮอร์โมนอะไร parathyroid hormone ถูกไหมอืม parathyroid hormone มาแล้วอาการก็จะเอ่อก็จะไม่ใช่เป็น Cushing แล้วมันก็จะเป็นเรื่องของเอ่อมันผลิตอ่า parathyroid hormone เยอะ ก็ทำให้เกิดภาวะของ hypercalcemia calcemia ใช่ไหมอืม ต่อไปถ้าเป็น Wegener ล่ะ Wegener อาการเป็นยังไงบ้างนะเห็นไหมมีไอเหนื่อยไอเป็นเลือด หอบเหนื่อย ไอเป็นเลือดใช่ไหมกำเดาไหลปวดหู อืม sinus pain เนาะซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับตัว Cushing syndrome มันก็ตอบข้อกอไก่นั่นเอง